ของกล้องตรงกลางรไอ้ก้องข้างบนอ๋อข้างบนช่องสามโอเค สื่อมวลชนทุกท่านที่อยู่ในห้องนะคะและที่ติดตามอยู่จากที่บ้านวันนี้ดิฉันมาราตีนลิตาอันดามูนะคะรองอธิบดีกรมสารนิเทศและรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศมาทําหน้าที่แทนท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศซึ่งมีภารกิจเร่งด่วนในเวลาเดียวกันกับการถแถลงข่าวของสอบอ,อกอในวันกันกับการถแถลงข่าวของสอบธออกอในวันนี้นะคะ ขอสรุปประเด็นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการต่างประเทศนะคะและที่ได้มีการหารือกันในที่ประชุมสอบทกอมเมื่อเช้านี้นะคะก่อนที่ดิฉันจะสรุปเป็นภาษาอังกฤษและขอเรียนเชิญท่านรองโฆษกกองบัญชาการของทัพไทยให้ข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะสำหรับกระทรวงการต่างประเทศนะคะในส่วนที่เกี่ยวง้องกับงานด้านการต่างประเทศมี2ประเด็นหลักค่ะประเด็นแรกนะคะ ตามที่ยังคงมีการกล่าวหาในสื่อสังคมออนไลน์และช่องทางอื่นๆนะคะฝ่ายไทยได้ใช้ดโดรนบินในน่านฟ้าของกัมพูชานะคะข้อกล่าวหานะคะมีการขุดคูเลตระดมอาวุธก่อสร้างสิ่งผลูกสร้างและมีการเสริมกำลังตามแนวชายแดนขอย้ำนะคะอีกครั้งว่าการดำเนินการทั้งหมดนี้นะคะอยู่บน พื้นที่ที่เป็นเขตอธิปไตยของไทยไม่มีการรุกล้ำน่านฟ้าและแผ่นดินของกัมพูชาแต่อย่างใดนะคะและยังคงกำลังพลเช่นเดิมดังนั้นไทยจึงปฏิเสธคำกล่าวหาที่ไทยละเมิด MOU 2543 ะะซึ่งเป็นสนที่สัญญาที่ทั้งสองฝ่ายนะคะไม่ใช่แต่ฝ่ายไทยมีพันธกรณีที่ต้องยึดถือและปฏิบัติตามและขอนำเรียนว่าฝ่ายกัมพูชาก็ต้องปฏิบัติตามเช่นกันนะคะและไม่ละเมิด MOU ดังกล่าวเช่นกันสำหรับประเด็นที่สองนะคะที่ได้มีการหาลือในการประชุมเช้านี้นะคะทางรัฐบาลไทยยังคงเชื่อมั่นว่ากลไกทางการทูต กลไกชวิภาคีการเจรจาระหว่างสองฝ่ายเป็น,นกลไกที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมที่สุดในการแก้ไขปัญหาเขตแดนระหว่างกันนะคะซึ่งสอดคล้องกับธรรมเนียมปฏิบัติสากลฝ่ายไทยจึงหวังว่าและหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการประชุม JBC สมัยพิเศษที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพครั้งต่อไปในเดือนกันยายนนี้นะคะจะวางพื้นฐานสำหรับการทำงานร่วมกันต่อไป และทั้งสองฝ่ายจะสามารถตกลงกันในการประชุม RBC เช่นกันนะคะระดับแม่ทัพภาคได้โดยเร็วก่อนที่จะประชุม JBC นะคะในส่วนที่เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของกรณีกัมพูชาระงับการนำเข้าผักและผลไม้จากไทยและกรณี แรงงานไทยนะคะดิฉันจะขอ,เ,อเรียนเชิญท่านรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะแต่ก่อนหน้านั้นขอสรุปเป็นประเด็นทั้งหมดนี้ในภาษาอังกฤษนะคะ Good afternoon to members of the press watching uh, from home today. i am here in place of the spokesperson of the ministry of foreign affairs as the deputy spokesperson of the ministry of foreign affairs. my name is meriti nalita andamo. he is currently engaged in another urgent matter at the ministry and i will instead provide the latest updates on the thai-cambodian border situation as discussed this morning at the ad hoc center for thailand-cambodia border situation before i invite rear admiral Surasan Kong Siri, deputy spokesperson of the royal thai armed forces headquarters to provide more information that falls within his purview as far as the foreign ministry is concerned there are only two issues that i would like to bring to the attention of the public today the first being that regarding claims that thailand's military activities Including the excavation of trenches and launching of drones, are located within Cambodia's territory. I wish to reaffirm in the clearest terms that all our military activities are conducted well within Thai sovereign territory without encroaching on Cambodian soil. Thailand has also not increased activities in the area along the border. Therefore, Thailand categorically refutes. Any allegation that we have violated MOU 2000, which is a legal document that both parties are bound to adhere to, not just Thailand. Therefore, may we remind the Cambodian side that they too must also adhere to and not violate the terms of the said MOU. The second issue that was discussed this morning relates to bilateral mechanisms, and on this issue, Thailand reaffirms. Our belief that diplomatic mechanisms and bilateral negotiations between two sides remain the most effective and appropriate platform to resolve border issues with Cambodia, which is in line with international norms and practices. We sincerely hope that the special session of the JBC, which is to be hosted in Thailand this September, will help advance further cooperation. Between our two countries. We also hope that both sides can reschedule the next RBC meeting as soon as possible and prior to the JBC. These are key forums to help de escalate existing tensions. May I now invite Rear Admiral Suresan Kongsiri to provide details on issues that fall within his purview, sir? ในส่วนของมิติค,ความมั่นคงนะครับฝ่ายความมั่นคงก็อยากจะขอยืนยันและก็ให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการปฏิบัติการทางทหารโดยกองกําลังในพื้นที่จํานวน3กองกําลังด้วยกันที่มีพื้นที่รับผิดชอบชายแดนกับกัมพูชานะครับได้แก่กองกําลังสุรนารีกองกําลังบูรพาและก็กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับก็ยังคงดํารงการเฝ้าระวังและการปฏิบัติการ ทางทหารตามแนวทางการดาเนินการของกองทัพอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่ที่เป็นอธิปไตยของไทยครับโดยที่ผ่านมาสถานการณ์โดยทั่วไปก็ไม่เปลี่ยนแปลงครับในประเด็นที่อาจจะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงงานแล้วก็เกษตรกร,ะกรนะครับทางรัฐบาลก็มีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวนี้นะครับโดยพี่น้อง แรงงานนะครับกระทรวงแรงงานก็พร้อมให้การสนับสนุนแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการจำกัดประเภทคนและก็เวลาเปิดการเข้าออกด่านผ่านแดนนะครับโดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานครับพร้อมให้การสนับสนุนจัดหางานทดแทนนะครับให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบส่วนแรงงานไทยในกัมพูชานะครับทางรัฐบาลก็ได้จัดเตรียมมาตรการในการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ ทั้งนี้ก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายผลักดันแรงงานกัมพูชากลับประเทศด้วยครับในส่วนของประเด็นพี่น้องเกษตรกรน,นะครับที่ได้รับผลกระทบจากการจําหน่ายสินค้าพืชผลผลไม้นะครับทางการเกษตรผ่านแดนนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายฤด,ดูผลไม้พอดีนะครับซึ่งผลผลิตต่างๆก็ได้ผลิตจําหน่ายออกมาแล้วกว่าร้อยละ 90- หรือ90%นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ยังคงมีมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบผ่านการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับอาทิผู้ค้าปลีกผู้ค้าส่งนะครับห้างร้านท้องถิ่นรวมถึงการจัดงานเทศกาลผลไม้ต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับโดยยังดำารงช่องทางในการกระจายสินค้ารวมทั้งได้รับความร่วมมือจาก ปรายนีไทยนะครับในการจัดส่งผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆทา,า,างปรายีได้ด้วยนะครับสำหรับเกษตรกร,ร,กรในพื้นที่ที่อาจจะได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้มอบหมายให้กับพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่นะครับจังหวัดชายแดนด้วยกันประสานงานนะครับในการจัดหาพื้นที่ที่จะนําสินค้าพืชผักผลไม้ต่างๆเนี่ยออกจําหน่ายให้กับประชาชนได้ทันควันด้วยครับทั้งนี้ก็ขออนุญาตยืนยันอีก ทั้งหนึ่งนะครับว่าทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนั้นก็ให้ความร่วมมือในการรับซื้อและการจัดจำหน่ายสินค้าของเกษตรกรเป็นอย่างดีครับในช่วงนี้จะขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษน,นะครับ So, Good afternoon to the foreign media I just like to translate what I've just mentioned just now regarding the operations and the activities conducted by the security aspect of the security authorities Of the Royal Thai Armed Forces in regard to the situation of Thailand and Cambodia. Firstly, security authorities would like to reaffirm and assure the public that the military operations by the three regional task forces responsible for the Thai Thailand Cambodia border areas, namely the Surat Nari Task Force. Burapha Task Force and the Chanthaburi Trat Border Defense Command will continue to carry out surveillance and military operations in accordance with the standard operating procedures or SOP strictly within Thailand's sovereignty area. So far the situation regarding the security remains unchanged. In regards to the citizens affected by the situation, especially laborers and farmers, the government has implemented relief measures as follows. For the laborers, the Ministry of Labor is ready to support workers affected by border opening restrictions. The Department of Employment under the Ministry of Labor is prepared to assist in finding alternative jobs for those impacted. And for Thai workers in Cambodia, the government has prepared full assistance measures in case of need. In addition, we would like to reiterate and reaffirm that the government has no policy to repatriate Cambodian workers. In regard to the farmers affected by the disruptions of the sale of agricultural produce and fruits, currently we are. Quite fortunate that we are at the end of the fruit harvest season and over 90% of the products have already been sold to the market. And nonetheless, the Ministry of Commerce continues to support affected farmers by coordinating with both public and private sectors, such as retailers, wholesalers, and local stores, as well as other venues for produce distribution. They will continue to promote the sale at fruit festivals and maintain various distribution channels. For farmers in the seven border provinces who may be the most affected, the Ministry of Commerce has instructed provincial commerce officers to arrange local venues where vegetables and fruits can be sold directly to the public. And we are also grateful to the Thailand Post for helping distribute all these fruit products across the country as well. And we would like to reaffirm that all sectors. have been cooperating well in buying and distributing farmers' products. So that concludes my security aspects of the briefing. Okay. Uh, สุดท้ายนี้นะคะ uh, ขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าในช่วงนี้ uh, มีการเผยแพร่าข่าวสารในช่องทา,างต่างๆนะคะที่อาจสร้างความ แตกแยกในสังคมไทยได้นะคะขอให้พี่น้องประชาชนตระหนักว่าสถานการณ์ด้านการข่าวสารในขณะนี้มีความอ่อนไหวสูงนะคะขอให้ติดตามการชี้แจงข้อแท็จจริงนะคะจากท่องทางหน่วยราชการต่างๆเช่นช่องทางนี้นะคะของสอบ,บอ Um, in sum, let me uh, quickly just uh, make a final note uh, that currently there's a lot of uh, misinformation, disinformation that's floating around in social media and other sources uh, that may have the unintended consequence of sowing divisions in society. Um, if you could please follow official sources for facts, figures, and information uh, such as this source it would be great, greatly encouraged and i think that would be the best um, way for everyone to um, lend a helping hand to ensure the situation uh, returns back to normal. Thank you.